วิปสนช.ให้เลื่อนอภิปรายถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยจะนำเรื่องของมติรับรองในที่ประชุมสนช.วันพรุ่งนี้ค่ะ นายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์ โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวิปสนช.เปิดเผยถึงผลประชุมวิปค่ะว่ามีมติให้เลื่อนการพิจารณากระบวนการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีละเลยไม่ยับยั้งความเสียหายโครงการรับจำนำข้าว จากเดิมกำหนดให้วันพรุ่งนี้เป็นวันแถลงเปิดสำนวนคดี เลื่อนไปเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนค่ะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมของสนช.ที่ต้องส่งสำนวนเอกสารไปยังคู่ความไม่น้อยกว่า 15 วัน หลังทนายความส่วนตัวของนางสาวยิ่งลักษณ์ขอเลื่อนการพิจารณา 30 วัน โดยอ้างว่าได้รับเอกสารเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ระหว่างนี้นางสาวยิ่งลักษณ์สามารถยื่นเอกสารหลักฐานและพยานเพิ่มเติมมายังสนช.ได้ ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมสนช.เพื่อขอมติรับรอง ซึ่งก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหา ทั้งนี้ไม่กังวลนะคะ หากมีการยื่นปปช.เอาผิดสนช.ที่บรรจุวาระนี้ เพราะได้ทำตามขั้นตอนกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ